ทุกคนเห็น ความน่ารักของน้องแมวที่มองตาแป๋วนี่ไหมฮะ คือ <laughs> แบบว่า โอ้ย ดูความน่ารักของมันครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับมีเลเวลถึง5เลเวลนะแล้วก็มีท่าทางที่แบบว่า โอ้ยตายเถอะ น่ารักสุดๆนอกจากน้องแมวนะครับยังมีทางด้านของน้องหมาด้วยนะโอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคนดู น่ารักมากเลยครับนอกจาก2สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับยังมีอีกครับผมเป็นตัว teddy bear มีด้านของโรบินฮูด teddy นะครับกับหมี teddy ธรรมดานั่นเองนะครับก็แล้ว3ตัวเลยนี่เชอร์ล็อกโฮมด้วยครับนี่โอ้โห3ตัวหมีวันนี้เราเติมเงินกันมา 20,000 UC นะครับไม่ใช่เราสิครับต้องบอกว่าทางเพจวิสาทเนี่ยเขาเติมมาให้ผม 20,000 UC เนี่ยเพื่อจะมาเปิดแล้วก็มารีวิวในครั้งนี้นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกันแล้วก็หวังว่า จะได้น้องเท็ดดี้หรือว่าน้องหมาน้องแมวสักตัวแล้วกันนะครับในวันนี้
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่10กล่องแรกนะครับเป็นการประเดิมอันนี้คือ10กล่องแรกแต่ว่ามันเหมือนมีโควต้าจำกัดนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราอยากจะให้ล็อกตัวไหนนะครับถ้าเราสังเกตตรงมุมขวาเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะล็อกพี่หมีพี่หมาหรือว่าพี่แมวนะครับโดยที่จะอยู่ตรงมุมขวาตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้แต่ถ้าเกิดเราไม่เลือกนะครับมันจะทำการคละกันครับให้เราทุกตัวเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะแบบไหนนั่นเองนะแต่ส่วนตัวผมจะให้มันเอาทุกตัวเลยนะครับ
Okay.
โอ้ได้เป็นน้องแมวลูกแมวรายวันมานะครับนี่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอารางวัลแบบไหนนะนี่เช่นตรงนี้เราจะเอาแต่พี่หมีอย่างเดียวเราจะเอาแต่พี่หมาอย่างเดียวหรือว่าเราจะเอาแต่พี่แมวอย่างเดียวก็ได้แต่ว่า UC ที่ใช้นะครับก็จะมากขึ้นนะครับต่อไปครับกล่องที่20โอ้โหเกลือสุดๆครับหมดไปแล้ว20กล่องครับยังไม่ได้เลย อันนี้กล่องที่30แล้วนะครับอุ้ย อุ้ย อุ้ย แล้วมาแล้ว ตัวแรก ไหนวะนี่ ผมได้แล้ว21กล่องนะครับได้เลยผมเปลี่ยนชื่อให้น้องก่อนผมอยากได้ใกล้ๆกับฝนไง น้อนฝนก็ต้นน้อนเมฆถูกไหม นี่น้อนเมฆได้แล้วฮะไปกันต่อครับ ต่อไปครับเป้าหมายของเราคือน้อนหมานะ ฮะโอ้ยเรียกว่าออกอีกแล้วโอ้โหใจหายแวบได้เป็นรายวันมานะครับสำหรับน้อนหมา อุ้ยเอ้าแล้วมาครับ เป็น หมวก GB Buddy Teddy Bear ครับมาแล้วครับอีกหนึ่งชิ้นสีชมพูด้วยครับวันนี้ มากันต่อครับ อุ้ยชุดออกแล้ว โอ้ เลยกันต่อรอบนี้ล็อกน้องหมานะครับแบบให้ออกแต่น้องหมาน้องแมวหมีไม่ออกนะครับ แมวรายวัน อ่ะเอ้ย นี่ผมได้ถาวรมาแล้วครับทุกคนน้องเมฆต่อไปน้องหมอกตาหมอกเรียบร้อยเรียบร้อยครับเปลี่ยนชื่อแล้วน้องเมฆกับตาหมอกนะครับนี่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มต่อให้ได้940เหรียญแล้วผมก็จะพอนะครับผมจะเอาแค่940เหรียญนะแล้วก็ไปแลกชุดน้องวัวแล้วก็จะพอนะครับ มา ปั๊บเข้าไป ได้มาแล้วครับ ชุดชิบะอินุมอมอ อุ้ยดูในนี้แล้วกันอุ้ยดู อุ้ยน้องแมว อุ้ยกระโดด อุ้ยอะไรผ่านหน้า อ้าว มาเลยมาเลยโอ้โห ลูบหัวหน่อยได้ไหมอ่ะมันมี skill ลูบหัวไหม โอ้ยติดอะไรอ่ะติด โอเคมีคนรอบเลย แต่ว่าชุดไม่สวยนะในเกมอ่ะ ผมรู้สึกว่าชุดมันแบบว่าดูอ้วนๆอย่างเงี้ยไม่รู้มันคนท้องเลย
ไม่
หลัง โอ้ยแล้วแม่นซะด้วย น้องหมา โอ้โหอะไรวะเนี่ย
สุดยอดไปเลยฮะ
เยอะเกินอ่ะ น้องไปกัดมันได้ไหมลูก แต่ไม่ไปกัดมันได้ไหมลูกหนูไปกัดมันให้พ่อหน่อยสินะ
กัดหัวมัน
กัดหัวมันลูกไป มันเยอะเกินอ่ะพ่อสู้ไม่ไหวหนูช่วยพ่อหน่อยดิสักอย่างหนึ่งได้ไหม อยู่ตรงราวประตูเพื่อนเปิดไปเจอ
จอดมี พี่ฝนในบอกว่าตรงพี่มี แบบหมดแล้วไง
น้องไปทำอะไรบ้างดิ
อ๋อพี่ผม
ไปดมกลิ่นก็ได้น้องไม่ไปดมกลิ่นเลยฮะไปเร็วหนูจะไปอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ช่วยไปด้วยพี่ออกจากเมืองไม่ได้ โดนตม.เรียก
ไม่มีพี่รอด
โอ้เยอะชิบหาย โอ้เยอะเกินพ่อหนุ่ม ช่วยด้วย มีทุกที่เจ็บทุกทาง
เยอะมาก
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
มันใช่บ้านที่
ไปแล้วเว้ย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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
สวยพี่ฟางสวยจัด
หลบก่อนเดี๋ยวหมูไม่สุก โอ้โห
Watch out!
ปูยิงให้หน่อยปู
ตรงไหนตรงไหน
ตรงหน้ากูเนี่ย
ภูหลังมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
น็อกน็อกน็อก
มีอีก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 
สามบอก มีอีกเหรอตรงหินตรงหินผม
เออ
เห็นไหมพี่เห็นไหมเบอร์สี่เห็นไหม
ล้มตายตายตายบท
สวยเบอร์สี่
สวยบท
ฝั่งนี้มีนะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
เรารอดเหรอ
โอ้ น้องไปเร็ววิ่ง
โอเคงั้นผมนับเอง
เฮ้ย ดูกระโดดดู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 ไปเลยอ่ะดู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 ดิ
ไหนไหนไหน
วิ่งแบบว่าวิ่งแบบย่องเบล
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ย่องเบาสุดวิ่งแบบว่าสไลด์อ่ะสไลด์วิ่ง เหมือนพื้นลื่นอ่ะ เชื่อบนเขาอาจจะมีนะช่วยด้วย
Watch out!
โอ้ตัวหนึ่ง อะไรนะพี่
ตรงนั้นสองตัวตรงหินอ่ะ โอ้โหแล้วนอนยิงด้วยวิ่งแล้วสองตัวเลย
เดี๋ยวตัวนึงหลังต้นไม้
พี่ไม่ได้ล็อกให้นะพัง สวยครับ
อยู่ฝั่งผมอยู่ไหน
มาโลด
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้
มันอยู่นี่
เห็นไหมบอกแล้ว พี่ฟังเอาพี่ฟังเอาเออ้
เย
ปลอมจริงด้วย
โอ้โหตานอนทำดีมากลูก
แน่นอน
ไหนเอาไปไหนแล้ววะนี่ไง ทำดีมากครับตานอน โอ้โห มีหน้าที่เดินอย่างเดียวเลยเราอะเฮ้ยเปลี่ยนเป็นน้องแมวบ้างดีกว่ารอบนี้ มาเจ้าแมวเฮ้ย มาบ้างน้องแมว ว้าว ตานอน แมวแมวอุ้ยหมุนตัวหมุนตัวโอ้โหโอ้กูไอ้เหี้ยกู รักกูหลงกูรักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากู เฮ้ยแล้วดูน้องเกาะข้างหลังด้วยดิ <laughs> น่ารักสุดๆดูน้องเกาะยาวเลย อะไรวะเนี่ย
เกาะแบบว่าทำให้เลยนะ
ฝน
เอา ทุกคนมันเหมือนจริงมากเลยอ่ะอย่างกับแมวจริงๆตัวเป็นๆมานี่มา มานี่มา มานี่มานี่มาเร็วเร็วเร็วมันมีแบบแอนิเมชันเล่นกับแมวไหม
แล้วก็มีคน เสียงกากาใครอ่ะ
ซ้ำให้หน่อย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  โอ้โห โดนลัด นี่แหละเรานายลัดเราอ่ะนายต้องโดนแบบนี้พ่อหนุ่ม เฮ้ยน่ารักจริง มีคนลงตรง airdrop มีคนลงตรง airdrop เพิ่งลงเลย วิ่งไปบ้านเล็ก นี่ไงล่ะลาดศพเราเมื่อกี้เราล้างแค้นหน้าอีกรอบนึง
โอ๊ย ตัวเดิม
นี่แน่อย่าไปลาดศพชาวบ้านไม่ได้นะความแค้นมันจะเพิ่มขึ้น 99% นะบอกก่อนนะลาดศพไม่ว่าลาดบอทด้วยนี่ดิ น็อตมาเร็ว
เอฟวีดี
มันสามารถเอาแบบอุ้มน้องแล้วอุ้มแบบว่าเอาไว้ในกระเป๋าได้ไหมอะแบบว่าอุ้มมาแล้วก็แบบเอาไว้ในกระเป๋าเลยอะไรเงี้ยน้องมันจะได้ไม่ต้องเดินน้องเมื่อย มาดูเห็นไหมเนี่ยดูเห็นปะ เนี่ยเขาดูแมวนี่เห็นปะ
บนหัวผมน็อก ตายหมดตายหมด
มีคนดักหน้าวง
แต่นอน หนูไม่ช่วยพ่อเลยเหรอลูก โอ้โหไม่เอาไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่มีอะไรให้กินหรอก ไม่เอา แล้วจับโยนลงน้ำนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอามันน็อก
อุ้ยอุ้ยโอ้จะเอาอะไรโอ้
วิ่งอยู่หลังคา
จะเอาอะไรลูกจะเอาอะไรพ่อให้หมดเลยอยากกินอะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวพ่อให้
ชิบหาย จะไปฟังไงวะเนี่ย
มาดิ
เออไม่จำเป็นตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องช่วยหรอกจริง
44แล้วเนี่ย
เอ้านึกว่ามอไซค์ มาเป็นไรล่ะ
<laughs> หมุนตัวรอบ110 องศา เพื่อนโดนนั่นน่ะ น้องหนึ่ง
ไม่โดน
ดันหน่อยได้ไหมครับน็อกไปหนึ่งแล้วถ้าจะปิดต้องปิดแล้ว สวยตาย
เจ็บมากครับ
ตดไม้แล้วตัวเดียว ตัวเดียวครับ
ไม่หลังไม่
อุ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หลังหินโอเค
อุ้ยเกมเออ
นี่ไงล่ะ สเต็ปเขาดีนะคนนี้เขาโยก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 แต่พี่คมกว่าว่ะมาเรามาเข้ากล้องด้วยกัน เย่อุ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยโอ้โหตายแล้วตายกูตายแน่ๆ โอ้ย่างกินเหรอเนี่ยน้องโดนย่าง นอน โอ้ ยตายแล้ว ชอบเวลามันแบบว่ามันอ้อนอย่างนี้มากเลยอ่ะผมแม่งพ่ายแพ้ว่ะเอาจริง ผมแม่งพ่ายแพ้ต่ออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากอ่ะ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ